ฮัลโหลจ้าแม่
เป็นจังไดแน่ลูก ได้เป็นนักฮ้องแล้วบ่
ใกล้แล้วจ้าแม่ แล้วแม่สำบายดีบ่จ้า ไปเข้ามา
โอ้ยบ่ต้องห่วงแม่ แม่สำบายดีมื้อนี้ก็ดวงดีดี แม่ถือหวยได้เงินมาตั้งหลายพัน เจ้าบ่ต้องห่วงแม่เด้อ เฮ็ดตามความฝันเจ้าไปเฮ็ดสุดๆโลด แม่คิดฮอดเด้อ
จ้าแม่
บ่ฮู้คือกันว่าอีกกี่วันกี่คืนละน้อ สาวทจวกับฝันที่รอจะหากันเจอ ถูกความจนผลักไกลแผ่นดินหักหลายปีแล้วเด้อ ก็สู้ก็ทนเสมอ กับความจริงบนทางจนจน คนหักสักคนเคียงข้างทางจนก็ยังบ่มี เกือบใช่ทุกทีที่พบที่มีผู้มาเวียนวน รายได้ยังต่ำทุกอย่างเดินย้ำวงจรความจน สร้างฝันมาแล้วกี่คน ทำได้แค่ทน และคอย ฝัน ยังไกล หัวใจก็ยังเหน็บหนาวที่พักยังเป็นห้องเช่า กับข้าวยังซื้อปากซอย หวังเพียงทางบ้านอยู่ดี วันนี้ยังไกลสุดซอย ปรึกษาน้ำตา บ่อยๆอย่ามองบ่เห็นทางไป
เฮ้ยน้ำตาล ไปเที่ยวบ้านหวานก่อนบอ
เฮ้ย เร็วหน่อยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ยเร็วอยู่พี่ขุน
โทรหาหวานใจไม่ติดเลยค่ะเอาไงดีคะ
ก็โทรหาพี่ชายเขาดิไอ้คงไอ้แคร์แลโทรไปดิ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เร็วหน่อยดิ
โอ้ยไม่ติดเหมือนกันนะคะ
โว้ย
ใหญ่ตัวแสบต้องเล่นอะไรกับเราอยู่แน่ ผมไม่เข้าใจเลยพี่ทำไมต้องง้อเขาด้วยเนี่ย ก็แค่นักร้องหน้าใหม่ หาใหม่ได้ตั้งเยอะแยะ
หาใหม่หาได้เว้ย แต่แบบที่มันมีความเป็นไปได้มี potential อ่ะมันมีแค่คนนี้
ข้อนี้เจ๊เห็นด้วยค่ะนี่ตอนนี้นะคะเจ๊เช็คล่าสุดนะคะยอดวิวของหวานใจนะคะ15 ล้านวิวแล้วค่ะนี่ยังไม่ถึง10 วันเลยนะคะและที่สำคัญนะคะนางเป็นสาวน้อยบ้านนาที่สวยด้วยค่ะ
นี่เอวินฟังฉันให้ดีนะถ้าหากว่าแกอยากรักษาบริษัทแม่ของแกไว้ ไม่อยากให้ยายมารินขึ้นมาเป็นใหญ่ แกต้องเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ หรือแกมีคนอื่น ไม่มีนี่ไงสายตาว่างเปล่านี่ไงเหยียบให้มิดสิครับคุณเร็วๆเร็วๆเลย
กันเลยอัดคลิปมาบอกว่าฮัก ฮัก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 คือคำที่อยากบอกอายกันเลยอัดคลิปลง YouTube ไว้ว่าฮักอายหลายส่ำใด ฮักฮักฮักอาย